ทุกท่านผมจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ Binance นะครับขอบคุณเพจลองลงทุนด้วยนะครับผมนะข่าวด่วนนะครับผม Binance และ Huobi นะครับตลาดซื้อขายคริปโตอันดับโลกให้การสนับสนุนการเกิดใหม่ของ Luna 2.0 พร้อม list ในกระดานเทรด 29 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอบคุณเพจลองลงทุนด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับทราบ นี่ก็คือสั้นๆได้ใจความนะครับว่าเขาจะสนับสนุนหรือเปิดให้เทรดใน Binance เลยนะครับไม่ต้องภาวนาอยู่ว่าจะให้เข้าเหรียญต้นน้ำที่จะเข้า Binance อะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือมาถึงเข้าเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าราคาจะพุ่งมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าคนที่ได้ฟรีๆมาก็มีนะครับดังนั้นแล้วก็ลอง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับศึกษาเพิ่มเติมนี้คลิปนี้มาบอกกล่าวสั้นๆเลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะรอข่าวแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะอัปเดตคลิป ให้นะครับอัปเดตคลิปของ Luna ให้นะครับผมสวัสดีครับ